เมื่อเราเดินทางมาถึงในส่วนของวันที่ 21 กันแล้วนะฮะมาถึงตรงจุดนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะอ๋อกันแล้วนะฮะว่าทำไมผมถึงเลือกสร้างบ้านใต้ดินตรงริมสระน้ำนั่นเองนะครับเช้านี้นะฮะก็น่าจะถ่ายในส่วนของเรื่องการทำงานซะส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ค่อยได้เดินไปไหนนะครับเพราะว่าในวันนี้เราต้องขึ้นโครงเหล็กกันให้เสร็จนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะขึ้นแบบเทปูนกันแล้วนะฮะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับคือช่องประตูหน้าต่างนั่นเองนะฮะในส่วนของโครงเหล็กด้านข้างด้านหลังอะไรต่างๆ
เป็น ครับ
เรามัดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ด้านหน้านะที่จะเป็นในส่วนของเรื่องโครงประตูหน้าต่างนะฮะบ้านใต้ดินจะมีหน้าต่างได้ยังไงใช่ไหมครับหลายๆคนคงสงสัยเนาะส่วนใหญ่แล้วความคิดในหัวของทุกคนเนี่ยบ้านใต้ดินก็คือแบบต้องขุดลงไปในชั้นดินใช่ไหมครับแล้วก็ถูกปิดทึบทั้งหมดเลยนะฮะทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวาเลยใช่ไหมฮะแต่ในบ้านใต้ดินของฉบับของผมเองนะฮะมีอยู่หนึ่งด้านนะครับที่มีกระจกประตูหน้าต่างแล้วก็มีที่ระบายอากาศแบบนี้เลยนะฮะซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่ผมเริ่มต้นการทำเลยครับผมไม่เคยคิดในเรื่องของความชื้นเลยนะเพราะประตูหน้าต่างเราก็มีทำให้แสงแดดส่องเข้าไปได้นะครับแล้วก็มีประตูหน้าต่างชั้นที่2นะครับที่สามารถเปิดปิดได้นะรวมไปจนถึงพัดดูดอากาศด้วยนะครับถ้ามีความชื้นเข้ามาจริงๆภายในห้องก็ต้องมีตู้ดูดความชื้นด้วยนะแล้วก็รวมไปถึงการติดตั้งแอร์ด้วยนะครับแต่ปัจจัยหลักๆที่ต้องมีคือแสงแดดสามารถส่องถึงได้นั่นเองนะต่อมานะครับเราก็ได้มาศึกษาในเรื่องของการแบบหล่อปูนลงไปนะที่เราจะต้องทำโครงสร้างของไม้แบบขึ้นมาก่อนนะฮะไม้แบบตรงนี้เราต้องไปเช่าเขามานะพรุ่งนี้นะครับเขาก็น่าจะขึ้นมาส่งไม้แบบให้เรานะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับเดี๋ยวรอรับชมเอานะส่วนในเรื่องของเหล็กก็ไม่พออีกแล้วนะครับก็ต้องสั่งมาเพิ่มนะครับตรงนี้ที่สั่งมาเพิ่มจะเป็นเหล็ก3หุ่นนะครับเอาไว้สำหรับทำปลอกเหล็กสำหรับตรงขอบหน้าต่างนะแล้วก็รวมถึงไม้อัดด้วยนะครับเผื่อใช้งานอะไรได้เราสั่งมาประมาณ4แผ่นมาดูกันในเรื่องของช่องว่างระหว่างดินบ้างในวันพรุ่งนี้นะครับแบบเราจะมาแล้วนะครับตอนนี้ช่องว่างมันแคบเกินไปก็ให้น้องๆแบบขยายพื้นที่ในการทำงานหน่อยแล้วกันตรงหัวมุมตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดเดียวนะครับเพราะมันแคบมากๆเลยฮะต้องเซาะร่องออกไปนะครับงานนี้ก็ต้องใช้คนหลายคนหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องมีคนเซาะมีคนขุดแล้วก็มีคนตักแล้วก็มีคนยกขึ้นไปทิ้งนะเมื่อเราทำหัวมุมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดการกันต่อในเรื่องของระบบน้ำที่ตาน้ำไหลออกมาอยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะทำการเซาะร่องให้รอบๆกันเลยนะครับให้เขาไหลเป็นร่องเดียวกันเลยนะฮะน้ำจะได้ไม่มารบกวนเวลาเราวางแบบเนาะตัดมาดูการทำงานของพวกเรากันต่อนะครับตอนนี้ผมก็ให้พี่ไก่ลองขึงระยะดูนะครับว่าเราจะเอาห้องน้ำแบบไหนห้องนอนแบบไหนนะฮะพอมาถึงตรงจุดนี้ครับทุกคนจะงงครับว่าผมจะทำห้องน้ำยังไงแล้วผมจะดึงน้ำออกจากโถสุขภัณฑ์หรือที่แบบว่าในห้องน้ำออกไปได้ยังไงนะครับตอนนี้ก็ยังไม่บอกนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมและนี่ก็คือประโยชน์ของแผ่น
จะ รวม นะฮะ นะฮะ ที่ นะครับ ส่วน แล้ว นะครับ นะครับ ตรง นะฮะ เดี๋ยว และ นะฮะ
Water Stop นะฮะที่ทางบริษัท Enlist ส่งมาให้เราได้ใช้งานกันนะก็ถือว่าน้ำไม่สามารถผ่านแผ่น
ก็
Water Stop ซึมเข้ามาได้เลยนะถือว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับถ้าไม่มีแผ่นนี้นะครับผมว่างานเราเละแน่ๆเลยนะฮะต่อมานะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับเราต้องทำการเซาะร่องน้ำนะครับก็ต้องทำการเซาะตรงชิดทางดินไปเลยนะครับและนี่ก็คือชั้นหินของบ้านผมนะฮะผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแร่หรือเป็นอะไรสักอย่างผมเองก็ไม่ทราบนะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เนาะแต่ดูๆแล้วสีเหลืองๆก็เหมือนทองเหมือนกันนะฮะเมื่อก่อนเห็นคนเฒ่าคนแก่นะครับเขาบอกมาว่าญี่ปุ่นเคยมาขุดทองแถวหมู่บ้านผมเหมือนกันเนาะตรงนี้บ่อยังอยู่เลยนะครับแต่ทางด้านญี่ปุ่นก็ไม่เคยทำการขุดบ่อต่อไปนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับอยู่ก็ขนของกลับไปหมดเลยครับอาจจะไม่มีทองอาจจะเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นตำนานอันนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะหมู่บ้านผมมีอะไรเรื่องเล่ามากมายแปลกๆเยอะแยะครับผมใครที่ติดตามมาถึงตรงจุดนี้แล้วบ้างฮะก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าทำไมผมเลือกทำบ้านใต้ดินอยู่ใกล้ๆสระน้ำนั่นเองนะฮะหนึ่งเลยนะครับที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยครับผมอยากให้บ้านใต้ดินของเรามีแสงแดดสาดส่องเข้ามาครับข้อที่2นะครับผมต้องการที่จะแบบว่ามีพัดลมดูดอากาศหรือมีช่องเปิดปิดระบายอากาศบ้างนะฮะแล้วก็ประเด็นที่3เลยนะครับอยากแปลกต้องแตกต่างฮะผมก็เข้าใจนะครับเวลาผมคิดอะไรทำอะไรลงไปแน่นอนครับผมไม่มีความรู้นะฮะผมจะชอบคิดได้อะไรผมทำเลยนะครับและผมก็แปลกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยศึกษาครับไม่ชอบศึกษาเพราะว่าถ้าเราไปนั่งศึกษาก่อนแล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนยากนะครับแล้วเราก็ไม่อยากจะทำมันขึ้นมานะดังนั้นนะครับทุกๆครั้งที่ผมจะทำอะไรผมจะไม่ศึกษาไม่เรียนรู้อะไรทั้งนั้นครับผมคิดได้ผมทำเลยพอเราทำมันขึ้นมาแล้วเมื่อเราเจอปัญหาเจออะไรต่างๆ
เรา
มากมายอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ปัญหาเอาหรือมาถามใต้คอมเมนต์เอานี่แหละคอมเมนต์ไหนน่าสนใจคอมเมนต์ไหนมีความคิดที่ดีๆและก็มีประโยชน์มากมายในการทำงานของเราผมก็จะมาปรับปรุงใช้นะครับก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับพวกเราไม่ใช่ช่างนะครับพวกเราเป็นแค่เด็กที่อยู่บนเขาเท่านั้นนะฮะความรู้การศึกษาอะไรก็ไม่มีอย่างคนอื่นเขานะฮะสิ่งที่เรามีอย่างเดียวคือใจล้วนๆเลยนะครับใจที่อยากจะทำในการสานฝันวัยเด็กให้มันเกิดขึ้นมาเป็นจริงได้ผมเองก็เข้าใจนะครับว่ามันยากมากๆในการที่จะเอาความฝันขึ้นมาลุกทำให้มันเป็นจริงได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับดูว่าบ้านใต้ดินของเราจะเป็นตามเหมือนความฝันไหมนะฮะพรุ่งนี้รับรองมีอะไรให้ดูเด็ดๆกว่านี้แน่นอนนะมาช่วยกันลุ้นและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกับการทำไปเรื่อยไม่มีสาระอย่างของพวกเราครับ